ผมจะมาแนะนำทีม CC ที่สามารถเอาไว้ลงผ่านด่านได้เป็นอย่างดีเรียบร้อยออกเขาบางด้วยครับ บาดใบไปเรียบร้อยหลับทั้งทีม โอ้โหเราตีฟรีเลย CC รัวๆ คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็ก อาจมีคำหยาบบ้างบางส่วน หากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไป แต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคนในช่องแบนโค Channel เราอยู่กันในเกม Ragnarok Tactics 2 ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีม CC ที่สามารถเอาไว้ลงผ่านด่านได้เป็นอย่างดี แถมใน PVP เนี่ยสามารถต่อกรกับเหล่าศัตรูนะครับที่มีค่าพลังสูงกว่าเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับเอาละครับเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยตัวละครหลักทุกคนนะครับผมขอแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นบาทนะครับเพราะ skill ของบาทเนี่ยหลักๆเลยที่เราจะใช้ก็คือ skill CC ของเขานะครับหากบาทเนี่ยแช่แข็งศัตรูอยู่แล้วนะศัตรูที่ถูกแช่แข็งหรือถูก CC อยู่เนี่ยจะถูกยืดระยะเวลาออกไปอีกครับทำให้เราเนี่ยสามารถ stack skill ได้นะครับแถมบาทเนี่ยยังสามารถใบ้ศัตรูได้อีกด้วยนะเอาละครับและตัวต่อมานะครับที่เราจะเอามาเล่นในสาย CC เลยที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับในเมื่อบาทที่ผมพูดมาเนี่ยเวลาเขาใช้ skill ใช่ไหมครับหากศัตรูถูกแช่แข็งแล้วเขาได้ใช้ skill อีกรอบนึงมันก็จะยืดระยะเวลาแช่แข็งไปอีกเท่ากับว่าเราต้องพยายามทำให้เขาสามารถมี energy เพียงพอในการที่จะ stack skill ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่จะมา support บาทตัวนี้ได้นั่นก็คือมาการเลต้าครับจุดเด่นของน้องนั่นก็คือน้องจะฟื้นฟู Energy นะครับของ unit ฝ่ายเราเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเองตัวนี้เนี่ยควรจะเอามาใส่ในทีมนี้เป็นอย่างมากครับ และตัวต่อมาที่แนะนำนะครับนั่นก็คือ damage หลักยังไงผมก็ยังคงอวยเป็นเต่าอยู่ดีแต่หากเพื่อนๆเนี่ยปั้นตัวอื่นไปแล้วนะครับหรือว่ามีตัวอื่นไปแล้วก็เอามาใช้แทนได้ครับสำหรับตัวเต่าผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพราะเขาเป็น meta แล้วและค่อนข้างโจมตีแรงอยู่แล้วนะครับในทีมน้ำแล้วต่อมานะครับเป็นออกฮีโร่นะครับผมคงไม่ต้องพูดสรรพคุณตัวนี้มากนะครับเพราะเป็นแท้งประจำเกมอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้ง skill นะครับอมตะนะเด้งเลือดโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแท้งที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับและตัวต่อมานะครับเป็นน้องตัวนี้เลยนะครับฟิโอนี่นะครับถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยนะครับคือน้องตัวนี้เนี่ยเขามี skill CC นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าสู่สถานะหลับไหลนะก็คือทำให้หลับนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดศัตรูหลับเนี่ยเขาจะสามารถตีศัตรูได้แรงขึ้นด้วยครับเอาละครับหลักๆก็จะเป็น CC เนาะสำหรับตัวนี้เอาละถ้าเกิดเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นลงด่านแล้วก็เอาไปเล่น PVP ให้ดูกันนะครับ และผมขอแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ้าเกิดใครจะปั้นทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยควรปั้นตัว damage นะครับตัว damage หลักของเราเนี่ยให้ขึ้นกรอบแดงไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาไล่ปั้นตัวแท้งแล้วก็ตัว sup ตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอานะครับถ้าเกิดปั้นทีเดียวไปพร้อมๆกัน น้องตัวนี้เพื่อนๆอย่าตกใจนะครับทำไมเวล100นะผมเพิ่งเอามาลองเล่นนะครับผมก็เลยปั้นได้แค่นี้ยังไม่ได้ตัวซ้ำนะ <laughs> เอาละเวล100ก็เฟี้ยวได้นะไปดูกันครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้ค่อนข้างตึงนะ นี่เป็นไง ตายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะเพราะไอ้นี้ด่านค่อนข้างสูงแล้วก็ตัวละครผมมันมีตัวเวล100อยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับแต่ก็ยังถือว่าสบายนะ ไม่ต้องพึ่งฮิวเลยนะครับ เรียบร้อยครับ แน่นอนฮะตัวเวลน้อยที่สุดก็ต้องตายไป <laughs> มันไม่มีตัวล้วงหลังครับเราก็นี่ สบายอยู่โอเคน้องไปหลับแล้วน้องไปหลับแล้วเรียบร้อย มาแล้วครับ จัด position ใหม่อะไรอะไรก็ดีขึ้นผมว่ารอดทั้งทีม นี่เรียบร้อยครับรอดทั้งทีมไม่มีใครอุ้ย ก็ยังตายอยู่ดีนะเพราะเขาเวลน้อยครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมไปลอง PVP กันให้ดูเลย เอาทีมที่มันแตกต่างกันยังเห็นได้ชัดนะครับทีมนี้เขาก็จะมีออกมีเต่าโอ้ตัวนี้เขาปั้นไป130แล้วด้วยนะผมที่แพ้เนี่ยอาจจะแพ้เพราะน้องตัวนี้นะครับเขายังไม่ได้ปลด ดาวยังไม่ได้ปลด SS บวกด้วยซ้ำนะ แต่ผมคิดว่าผมชนะนะครับพลังต่างกันเยอะค่อนข้างเยอะอ่ะเราไปดูกัน หวังว่า ไม่มีตัวล้วงหลังงี้ก็สบายแล้วครับ CC มันเลย เรียบร้อยออกเขาบางด้วยครับบาดใบไปเรียบร้อยหลับทั้งทีม โอ้โหเราตีฟรีเลยเห็นไหม <laughs> บาดหลับอีกเรียบร้อยเอาละตีฟรีครับ ออกเขาไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แต่อย่าแบบให้ตัวไหนเราลงไปนอนก่อนนะ นี่ครับเห็นไหมพอเรามีตัวเร่งเกตบาทเราก็จะ stack skill ได้เรื่อยๆเลยครับ มันทำให้เราเนี่ย คือใบเขาได้เรื่อยๆเลยอ่ะ CC เขาได้ตลอดเลยครับ เนี่ยได้อีกแล้วเห็นไหม นี่คือข้อดีของพลีสแสงนะครับหรือน้องมาการเรต้านั่นเอง เราก็นั่งมองเลย เกมยื้อเหรอสบายบอกเลย <laughs> นี่ได้อีกแล้ว สังเกตดูดิผมใช้ skill บ่อยมากเลยบาทผมอะนะครับไปหามานะพีชแสงนะทุกคนถ้าเกิดอยากจะเล่นทีมนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะ เนี่ย ได้อีกแล้ว <laughs> CC รัวๆแล้วไอ้ระหว่างที่รอ skill cooldown ตัวอื่นก็คอยทยอยทำ CC ให้เรื่อยๆครับ เรียบร้อยชนะ เอาละครับและนี่ก็คือทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผ่านด่านได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ PVP ได้ค่อนข้างเร้าใจนะครับ รับของก่อน <laughs> เอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับจะมาแนะนำทีมอะไรหรือเทคนิคอะไรในการเล่นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ